ก็สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ สวัสดี ตอนนี้ก็จะ พาพี่น้องมาชมนะครับ ตอนนี้ก็ รถ ไถกำลังปรับนะครับกำลังปรับที่นะครับกำลังปรับที่ เขาจะ ดำนานะครับดำนากำลังปรับที่นานะครับตอนนี้นะฮะ แต่ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ปรับนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ปรับเนาะ ตรงนี้ยังไม่ได้ปรับฝั่งโน้นก็ยังไม่ได้ปรับ ก็พอปรับที่แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ อ่ากล้านะครับกล้านะครับ เขาจะดำนาเนาะ แล้วก็ปรับที่ใช้รถไถนี่นะครับใช้รถไถ ก็เดี๋ยวรถรถดำนามาแป๊บเดียวนะครับ รถดำนามาแป๊บเดียวก็จะ เสร็จนะครับ พื้นที่นา อากาศกำลังดีครับอากาศดีมากครับ นะครับกล้าอยู่โน่น ทำนาฝั่ง ที่เขาจะ ใช้รถ ดำเนาะใช้รถ ที่เขาปรับพื้นที่ได้น่าดีมากนะครับ ไถแล้วก็ บ้านเราก็จะเรียก ไถข้าว น่าจะเป็นข้าว ใช้ รถไถก็มา ต้นกล้าที่นี่ จะ ใส่ เขาจะใส่เป็นถังๆนะครับจะใส่เป็นถัง ตรงนี้ยังไม่ได้ปรับนะครับ ที่เขาขนาดนี้เนี่ยที่มีประมาณนี้แต่ผลผลิตที่เขาได้รับเยอะมาก คลิปนี้ก็จะมาให้ดู บรรยากาศนะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับทุ่งนา ของเกาหลีนะครับมามาไม่ทันตอนที่เขาใช้รถดำนานะครับ ต้นกล้าเขานิดเดียวนะครับ ดูนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ต้นกล้าเขานิดเดียวนะครับแต่ผลผลิตที่ได้นี่เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับว่าผลผลิตจะมากขนาดไหนนะครับ อันนี้ใช้รถนะครับใช้รถดำเนาะ ใช้รถ นะครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมาก สวยงามมากโน้นนะครับ ไกลถึงโน้น โอ้รถมาปรับแค่รถมาปรับแค่วันเดียวนะครับพอวันนี้มา ไม่ทันก็เห็นเขาดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับดูนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ย ต้นมันเล็กนิดเดียวครับกล้าเขานะครับต้นกล้าเขาเล็กนิดเดียว แล้วก็ถี่รู้สึกจะถี่มากด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นตอนที่ มันออกรวงนะครับ มันเติบโตเต็มที่นะครับ น้ำก็พอดีนะครับ ครับ น้ำก็พอดีเลย ครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะ พื้นที่ขนาดนี้นะครับ ก็หลายไร่อยู่เหมือนกันนะครับดูแล้วหลายไร่อยู่เหมือนกัน เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ บรรยากาศดีนะครับท้องนาครับ เวลา พื้นที่เขาไม่เยอะหรอกครับพื้นพื้นที่เพาะปลูกเขาไม่เยอะ แต่อีกฝั่งนู้นนะอีกฝั่งนู้นรถกำลัง กำลังดำนาอยู่นะครับรถใช้รถดำนานะครับฝั่งนู้น ได้ยินเสียงรถอยู่นะฝั่งนู้นนะครับ เห็นรถ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ กล้าเขาจะมาเป็นถาดๆเนาะ เป็นถาดๆแล้วก็วาง บนรถนะครับต้นนิดเดียวนะครับต้นนิดเดียว นะครับต้นกล้าไม่ได้ใหญ่นะครับต้นกล้านิดเดียว ต้นกล้านิดเดียว แต่เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับตอนที่มัน งอกงามขึ้นมาเนาะงอกงามขึ้นมาแล้วก็ ผลผลิตต่อไปนะครับเดี๋ยวตามตอนต่อไปนะครับ ก็ ฝากพี่น้องไว้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะครับจากรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับขอบพระคุณมากนะครับ ไปติดตามต่อไปนะครับไปติดตามต่อไปผลผลิตข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ